สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่แปดเนาะค่ะ วันที่แปดลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ สวัสดีสปป.ลาวนำเด้อค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของมาดามคำนวณบวกซองสุวรรณ จะมีของเซียนหนุ่มเลขมีที่มา มีของล็อกจิกเนาะค่ะ มีหลายคนอยู่ค่ะในคลิปนี้เนาะ ไปติดตามกันเบิ่ง ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งมื้อแลงเนาะค่ะ ถ้าชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณทุกเซียนเนาะค่ะ ทุกเซียนที่เข้ามา ที่เอามาวางแนวทางไปเบิ่งแนวทางของ จ้านี่จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มเนาะ วันที่หกของเพิ่นหลุดไปเด้อค่ะ ของเซียนหนุ่ม ก็บ่เป็นหยังค่ะเลขหลุด เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่ติดตามของเซียนหนุ่ม บ่เป็นหยังไปต่อค่ะ ตัวใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องในวันที่แปดเนาะ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มคือเก่าล่ะค่ะ ที่เอาเลขมาวางแนวทางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ วันที่แปดให้มาแล้วค่ะ ของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มวันที่แปดก็จะมีวิ่งรูด วิ่งรูดจะมีสี่กับห้าเนาะค่ะ สี่กับห้า สายวิ่งสายรูดจะลืมเด้อพี่น้อง สองตัวหกหางค่ะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามค่ะ เบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับห้าห้าเนาะ สามตัวสี่หาง สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสอง สี่ห้าสาม สี่สี่ห้าค่ะพี่น้อง วันที่แปด มื้อแลงนี้ลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ เป็นวันพุธที่แปดเนาะ รัฐบาลลาว ไผจะไปเที่ยวนำเซียนหนุ่ม ก็พิจารณากันแคปหน้าจอค่ะ เอฟ ซี เซียนหนุ่มเนาะ พิจารณากัน ไปเที่ยวลาวกัน มื้อแลง สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่ม ตัวเน้นตัวเจาะ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสาม สี่สาม เด้อค่ะ สามตัวสองหางเนาะ สามตัวสองหาง สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสาม ตัวเน้นตัวเจาะของเซียนหนุ่มเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาด สี่สี่ห้าห้า ตัวเบิ้ลของเพิ่นเนาะ ของเซียนหนุ่มก็ถือว่าเดินว่าดังว่าปังอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถือว่าดังถือว่าเดินดีอยู่ค่ะไปใหม่มือใหม่เนาะค่ะมือนี้พี่น้อง มาดูของซองสุวรรณ ไปต่อกันไปใหม่ เจตาลงหาเซียนดังเด้อค่ะมือนี้ ห้าเซียนดังเนาะ นี่ซองสุวรรณค่ะซองสุวรรณวันที่หกเข้าไปวิ่งลูดสี่กับหกเนาะค่ะ ของซองสุวรรณ เพิ่นก็เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะพี่น้อง สี่กับหกเนาะในวันที่หก ซองสุวรรณก็ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะ เนาะ จับคู่ให้บ่ถือก็บ่เป็นหยังค่ะไปใหม่ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดจังใดก็กราบขอบขอบคุณซองสุวรรณคือเก่าล่ะค่ะ ที่เอามาวางแนวทางกับประคุณ หลายๆเนาะค่ะ เดี๋ยวมาวางทางช่องเจตาพารวยเนาะค่ะวันที่แปดค่ะพี่น้องวันที่แปดมาดูตัวใหม่กันเนาะ วิ่งรูดสองกับสี่เด้อค่ะวันที่แปด มื้อนี้เนาะสองกับสี่ สองตัวหกหางค่ะ สองแปดสี่แปดสอง สองแปดสี่แปดเอาสองแปดอีกแล้วพี่น้อง ก็จัดสามแปดเนาะโอ้ยผิดอีกแล้วเจตา เป็นสามแปดเนาะบ่ผิดบ่แม่นเจตาตัวนี่พี่น้อง เอา แก้ให้ใหม่เด้อค่ะแก้ให้ใหม่ เป็นเลขสามเนาะโอ้ยกราบขอโทษขออภัยหลายๆสองแปดสามแปดสองศูนย์ สี่เก้าสี่ศูนย์เบิ้ลกับสองสองสี่สี่ค่ะ แก้แล้วค่ะแก้แล้วสองแปดสามแปดสองศูนย์เด้อค่ะ กราบขออภัยเป็นอย่างสูง สามตัวสี่หาง สองสี่แปดสองสี่เก้าสองสี่ศูนย์สองสองสี่ค่ะ ตัวนินตัวจอเพิ่นก็จะสามตัวก็จะเป็นสองสี่แปดเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวสองแปดสี่แปดสองศูนย์มีมีสามหางเด้อค่ะพี่น้อง ของซองสุวรรณเพิ่นเน้นมา สองแปดสี่แปดสองศูนย์เนาะค่ะ วันที่แปดตาม ไปใหม่เนาะ เอฟ ซี ซองสุวรรณ เอาใหม่ไปใหม่เนาะค่ะมื้อนี้ มาต่อด้วยล็อกกิกค่ะ แนวทางของ ล็อกกิก เลขล็อกกิกเนาะ ล็อกกิกมาแล้วล็อกกิกมาแล้วค่ะ ของเพิ่นเข้าตัววิ่ง ตัววิ่งลูดเข้าไปตัวหนึ่งเด้อค่ะวันวันที่หก ของล็อกกิกก็ถือว่าปังว่าดังอยู่แล้วล่ะค่ะสายวิ่งสายลูดอย่าลืม เลขล็อกกิกเข้าไปตัววิ่งหกเนาะค่ะ สองตัวเข้าไปตัวหนึ่งเข้าไปวิ่งหก ไปไม่ตามไม่มื้อนี้วันที่แปดแล้วตามของล็อกกิกไม่ค่ะพี่น้อง ไปใหม่เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกกิกเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านล่ะค่ะที่เข้ามารับชมที่เข้ามาฟัง มาเบิ่งแนวทาง รัฐบาลลาวเนาะค่ะมาให้กำลังแรงใจมากดไลค์กดแชร์มากดติดตามมาคอมเมนต์เนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์เนาะค่ะ มาดูตัวใหม่ของล็อกกิกกันค่ะพี่น้อง ตัวใหม่ล็อกกิกวิ่งรูดก็จะมี สี่กับห้าค่ะ สี่กับห้าวิ่งรูดสองตัวหกหาง สี่หกห้าหก สี่เจ็ดห้าเจ็ด สี่แปดห้าแปด เบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับห้าห้าค่ะ สามตัวสี่หางเนาะสี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดสี่สี่ห้าเนาะค่ะพี่น้อง วันที่แปดมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่งติดตามครับ เลขล็อกกิกเนาะค่ะลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจอสองตัวเพิ่นก็จะมีสี่หกห้าหก สี่แปดห้าแปดค่ะ สามตัวสองหางเพิ่นเน้นเพิ่นเจาะมาสี่ห้าหก สี่ห้าแปด มักกะจัดค่ะชอบกะแคปหน้าจอเขียนไว้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามา ถ้าเบิ่งบ่ทัน เขียนบ่ทันก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขล็อกกิกเนาะไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อเลขมีที่มาเนาะค่ะเลขมีที่มาเพิ่นก็หลุดเนาะค่ะวันที่หก หลุดไปเลขมีที่มากราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องไปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นบ่เข้าเลขบ่เลขบ่เข้าเลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็เอามาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณากันไปมีเข้ามีหลุดก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเลขมีที่มาวันที่แปดเนาะค่ะ เลขมีที่มาเพิ่นให้มาวิ่งรูดค่ะสามกับห้า สามตัวหกหางสามเก้าห้าเก้าสามศูนย์ห้าศูนย์ สามหนึ่งห้าหนึ่งเบิ้ลก็จะมีสามสามกับห้าห้าเนาะค่ะ สามตัว สี่หางสามห้าเก้าสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่ง สามสามห้า ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวค่ะพี่น้อง มีแค่สองหางเพิ่นให้มา มีแค่สามเก้า กับห้าหนึ่งเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเลขมีที่มาสามตัวก็สามห้าเก้า สามห้าหนึ่งค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะเอาต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นของมาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณของเพิ่นก็เข้าไปตัววิ่ง ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ เข้าไปศูนย์วันที่หกที่ผ่านมา มีไผใดตัววิ่งนำมาดามคำนวณบ่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาดามคำนวณ ตัววิ่งรูดของเพิ่นพลาดยากค่ะบางเที่ยก็กอดข้อกันมาคือเพิ่นว่า กอดคอกันมาทั้งสองตัวตัวของมาดามคำนวณเนาะ เข้าไปศูนย์ค่ะวันที่หกมาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นกัน สายวิ่งสายรูดก็อย่าพลาดเด้อค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ของมาดามคำนวณเนาะ มื้อนี้วันที่แปดลาวพัฒนา มาดามคำนวณวิ่งรูดให้มา แปดกับหกเนาะค่ะแปดกับหก สองตัวหกหางหกสองแปดสองหกสามแปดสาม หกหนึ่งแปดหนึ่ง แปดหนึ่งตัวเบิ้ลก็จะมีหกหกกับแปดแปดค่ะสามตัวสี่หางเนาะหกแปดสองหกแปดสามหกแปดหนึ่งหกหกแปดค่ะ ตามต่อมือแรงสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนากับมาดามคำนวณ ไปเที่ยวกับมาดามเนาะค่ะ มือแรงขอให้พี่น้องโชคหมานกันทุกคนเนาะสายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะหกกับแปดของมาดามเพิ่นตัวเน้นตัวจอหกสองแปดสองหกหนึ่งแปดหนึ่งค่ะ ของมาดามคำนวณเพิ่นเจาะมา ตัวเน้นตัวเจาะสองสองหางสามตัวเนาะค่ะหกแปดสองหกแปดหนึ่งค่ะ ไปต่อกับมาดามคำนวณเนาะค่ะ คลิปนี้ค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจเจตาเนาะขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงไปเที่ยวลาวพัฒนากัน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะ มีความสุขกันสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยครับ เดินทางไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ มันมานกันมือแรงขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ